มีแฟนแล้วอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง
วีว่าอยู่ไหนอ่ะ ไม่อยู่อ่ะ อันนี้กัน
วีว่าวีว่าวีว่าอยู่ไหนอ่ะวีว่า วีว่าวีว่า วีว่า
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ ความเดิมตอนที่แล้ว
อืมเอาไปใช้เป็นไม้บรรทัดก่อน
ขอบคุณค่ะ
嘣嘣嘣嘣嘣嘣，下过雨的夏天傍晚，我都一次告白尴尬。
มีแฟนแล้วอย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง ไปกัน เออว่ะเนี่ยมีแฟนแล้วยังจะมายุ่งกับเราอีกเนาะอย่าไปยุ่งเลย
พี่มิ้นหนูอยากไปที่สวนยอม
อืมก็ดีเหมือนกันนะ
เอองั้นก็ไปสวนหย่อมเสร็จก็แวะไปคาเฟ่ด้วยไหม
เออก็ดีเหมือนกัน
โอเคงั้นไปกัน อากาศดีจังเลยเนาะ
อืมใช่ไหมอารมณ์เย็นมากเลยอ่ะ
อืมเราซื้อมาคืนอ่ะ ขอบคุณนะที่ให้น้องสาวยืมไม้บรรทัดเมื่อวาน น้องน้อง น้องน้อง
วีว่าดูนี่ดิ เอ้า เอ้าวีว่าไปไหนอ่ะ
น้องหายไปไหนอ่ะ เอาว่าน้องหายไปไหนอ่ะ
เอ้า ไปตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยงั้นลุกไปหาน้องกันหาน้องดิ
เออ วีว่าอยู่ไหนอ่ะ ไม่อยู่อ่ะ อันนี้กัน วีว่า ว่าไปไหนเนี่ย
วีว่า
วีว่าวีว่าอยู่ไหนอะวีว่า วีว่าวีว่า วีว่า วีว่าอยู่ไหนอะวีว่า เฮ้ย ทำไงดีอะไม่เจอเลย พี่วาพี่วาเจอน้องไหมเฮ้ยน้องวานี่วาวาวาเจอน้องป่าวาวา
พี่มีอะไรเหรอคะ
นี่ไงพี่มีขนม
ว้าวขนมฟุตตี้ทวิตเทียร่า
อ้าวน้องรู้จักด้วยเหรอ
รู้จักสิคะ เพราะว่าขนมฟุตตี้ทวิตเทียร่าเขามี tattoo มงกุฎสุดน่ารักทีมเจ้าหญิง เขามีให้สะสมถึง ยี่สิบ แบบเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวพี่ให้กิน
ว้าว อร่อยจัง
นี่มีแทททูด้วย พี่แปะแทททูให้
ว้าว สวยจังเลยแทททูลายมงกุฎ
ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบค่ะ
อุ้ยวาเจอน้องปะโอ้ไม่เจอเลยอะ
เขาก็ไม่เจอเหมือนกันนะน้องอยู่ไหนอ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยวาดูไงนั่นน้องป้าที่อยู่กับผู้ชายใครก็ไม่รู้อ่ะ
เออจริงด้วยไปตามน้องมาเร็วใครก็ไม่รู้น่ะ
เออไปไป
อ่ะ
วีว่ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
วีว่า ใช่มาทำอะไรเนี่ยไปเร็ว
ไปเร็ว
ไป
แค่นี้คุณจะยอมแพ้เหรอ
นี่นั่งนี่เลย
ใช่นั่งเลยเนี่ยนั่งเลย
นี่วีว่าแล้วไปคุยกับคนแปลกหน้าอย่างนั้นได้ไงอะฮะ
อืมใช่วันหลังอย่าทำแบบนั้นอีกนะ
เอ้า ก็เมื่อวานพี่อาวายังเอาขนมไปให้พี่เขาเลย พี่เขาหนักใจดีมากเลยนะ ซื้อขนมมาให้หนูด้วยเพียบเลย
ไหนขนมเหรอไหนเอามาดูซิ
ไหนมาดูบ้าง
นี่ไงขนมฟุตตี้ทวิตเทียร่า ราคา ยี่สิบ บาทหาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่น และเขาก็มี tattoo มงกุฎสุดน่ารักทีมเจ้าหญิง มีให้สะสมถึง ยี่สิบ แบบเลยนะคะพี่ๆ
ขอดูหน่อย อ๋อ อันนี้ใช่ขนมฟุตตี้ทวิสเทียร่าที่ว่ากำลังสะสม tattoo อยู่นี่
ร้ายนะเราอ่ะ
ขนมฟรุตกัมมี่กลิ่นสตรอเบอรี่แบบแท่งหลอดสั้น
ขนมฟรุตกัมมี่กลิ่นทุตตี้ฟรุตตี้แบบเส้นยาว มีสีเขียว สีแดง สีเหลือง และก็สีฟ้า สามารถเอามาทำเป็น ดี ไอ วาย เป็นกำไลข้อมือหรือว่าแหวนตามแบบที่ชอบได้เลย นี่นี่ที่เห็นเขาบอกว่าเอามาทำกันด้วยดูนะ ทำเป็นอันนี้พี่ว่าทำอะไร
ถักเปีย
เราจะทำเป็นกำไลข้อมือ
เออมันก็เหมือนกันนะ
เอ้ยไม่เขาทำแหวนดีกว่า แล้วก็ใส่อันนี้ใส่ ล่ะ ไหน เฮ้ยน่ารัก
ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ
อ่ะนั่งสิ
อืมวายเอาไปเข้าห้องน้ำก่อนละกันไปเลยเอาหยิบขนมด้วยก็ได้มา
โอเค ขอบคุณนะที่ซื้อขนมให้น้องสาวเราอ่ะ
เราขอโทษนะที่ว่าไม่ได้สนใจอะว่าเรามากับน้องสาวจริง
อืมรู้แล้ว
อ่ะแหวนเราให้เราตั้งใจทำให้เธอเลยนะ
ขอบคุณนะ
ฮันแน่ กิ้วกิ้วอะไรกันนะ ที่เราเจอกัน คงเป็นเพราะความบังเอิญ แต่ความรู้สึกของน้องมันมากมายเหลือเกิน อาจจำเขินเก็บอาการชอบพี่มันนานพี่อาจไม่รู้ตัวเดินผ่านจะเต้นนัว แอบส่องมานะมันเจอคนนี้ชัวร์